สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับป่านลิปเตอร์ผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Free Fire ผมเราได้ทำการสร้างโหมด 4v4 นะผมแต่ว่าเราจะแบ่ง2ฝั่งนะผมฝั่งผมจะมี2คนนะผมถ้าชนะน้องจะได้ไป75บาทนะผมแต่ถ้าฝั่งนู้นชนะจะได้ไปคนละ50บาทนะผมเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับไป
สงสารจัง หนูรู้ว่าพวกนั้นชอบไปทางไหน
มาทางนี้มานี่เอาไหม
นี่มันชอบมาทางนี้
ถ้า
ดักได้เลยเนี่ยแต่ไอหนึ่งระวังไอหนึ่งจริงๆด้วยไอหนึ่งไอหนึ่งไอหนึ่ง
คน เอ้ย
ไอหนึ่งจริงๆไอหนึ่งจริงๆ ไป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 
พันยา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 เร็วเร็วเร็วช่วยพี่ด้วย
แป๊บนึงนะ
ถ้าฝนชนะฝนจะได้75บาทแต่ถ้า
ไม่ ไม่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ระวังนะ ข้างหลัง ข้างหลังอีก ยาเลย ทำไมเราไม่เอาคิวออกเนาะ กินมาเลยกระโดด
โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยตื่นเต้น
แก้มบุ๋มมาถนัด
เฮ้ย
4v4 มาก
แย่ละแย่ละ
อุ้ยลืมเอาไอวอลไม่จำกัดมาขอโทษนะ
แย่แย่แย่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุย ไป เดี๋ยวเราไปทางไหนกันดีเดี๋ยว ดูฝั่งนู้น
หนูมีตัวผลิตไอวอลด้วย
อันตรายนะเว้ย ฝนระวังฝนระวัง
นู่น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวมันลุม แตกไปแล้วหนึ่งแตกไปแล้วหนึ่งฝนแตกไปแล้วหนึ่ง หลังหลังหลังโอ้ยเหี้ยแย่แล้ว โอ้3 รุม 2มันไม่ง่ายเลยว่ะ เอาไงดีฝนเอ้ย
ระวังระวังมันมาแล้ว ของจริงไอ้แก้มบุ๋มอ่ะไอ้แก้มบุ๋มกับไอ้หนึ่งอะของจริงโอ้ยข้างหลัง
แล้ว
ข้างหลังหมดเลย
โอ้ โอ้ยหัวแตก
ไอ้หนึ่งชอบอวดอันนี้ใส่แย่มากเลยเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าฝีมือเดี๋ยวนี้จะตกหนัก
เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆทำไมมันโหดจังวะ
ไม่หรอกพวกนั้นน่ะ
มันซื้อไอวอลมาบ้าง
หนูเป็นคน ที่หนูมีไอวอลสองลูกค่ะ
พี่เล่นไอวอลไม่เป็นหรอกพี่
พี่โอเคจริงอ่ะ
เล่นไอวอลไม่เป็นพี่พูดตรงๆเลย
ถ้าไอวอลไม่จำกัดก็แค่กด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 เพื่อไม่ให้มันยิงโดนแล้วก็แค่นั้นเองรู้สึกว่าจะลืมของจริงอู้นี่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 ไอวอล
นี่เห็นไหม มันชาร์จพี่แล้ว มันรู้พี่แล้ว
เนี่ย หนูเอาแบบ7ตามามันแค่4ตานะ งงเด้องงเด้อ
ตอนนี้ทางฝั่งนู้นก็จะมีน้องเล็ดจ๋าแก้มบุ๋มแล้วก็น้องหนึ่งนะผมได้เงินไปคนละ50 บาทนะผมเนาะเราอยากให้แบบน้องๆก็ได้มีแบบกำลังใจในการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแบบพักผ่อนกันบ้างเนาะเราแบบสนับสนุนกันเล็กๆน้อยๆนะก็คลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ผมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมป่านลิปบัตเตอร์นะครับผมไว้เราจะพามาถ่ายคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบาย